สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง โมโตไบค์โซโล่ นะครับ ไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆ สารพันสาระ ในแวดวงรถเครื่องหรือมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์นี่แหละครับ มา ตอนนี้ พาออกไปย้อนรอยอดีตข้ามมิติการเวลากันมาหลายตอนแล้วนะ ตอนนี้มาอยู่กับโลกปัจจุบันมั่งนะครับ มาเปิดแคตตาล็อกกันนะครับ พอดีมีน้องเขา ถามว่าชอบรถแบรนด์นี้อะไรเป็นยังไงรุ่นนี้อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยเก็บมาเล่าสู่กันฟังนะครับ Royal Enfield Continental จี ที หกห้าศูนย์ หรือ หกร้อยห้าสิบ นะครับผมแบรนด์นี้ผมถือว่าโอ้เป็นแบรนด์ในตำนานนะ ชื่อ Royal Enfield นั้นการันตีถึงความเป็นแบรนด์ระดับโลกนะ ก่อเกิดมาแล้วกว่าร้อยปี ทั้งทั้งที่ตั้งอยู่ในแดนอังกฤษนะครับ เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมาทั้งศึกสงครามจึงไม่ธรรมดากับชื่อของ Royal Enfield นะครับ แม้ว่าปัจจุบันจะโยกย้ายฐานการผลิตไปตั้งอยู่ในแดนอาบังอินเดีย แต่ก็ยังคงความเป็นแบรนด์ที่มีความแข็งแกร่งนะสำหรับอ่า Royal Enfield นะครับผมรถส่วนมากก็ออกมาสไตล์เรโทรสไตล์คลาสสิกนะครับพอโดนถามอย่างนั้นผมก็เลยเอาคลิปนี้มาเปิดแคตตาล็อกแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ชวนทุกท่านนะครับ มานั่งเปิดแคตตาล็อกไปด้วยกันม้าศึกของแบรนด์นี้รุ่นหนึ่งนะครับ ที่ดูดีและก็เท่นะครับ คือรุ่น Continental จี ที หกห้าศูนย์ ซึ่งดูจะเหมาะกับคนที่ชื่นชอบสไตล์แบบรถคลาสสิกแนวคาเฟ่เรเซอร์ซึ่งต้องเป็นผู้ที่ชื่นชอบจริงๆนะ แม้ว่าในยุคปัจจุบันมันจะมีส่วนผสมของสารเร่งทางเทคโนโลยีเข้าไปหล่อหลอมด้วย แต่ถ้าว่าก็ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็นยุคเก่าที่เคลือบแฝงไว้บนเรือนร่าง นั่นหมายถึงรถหลากหลายรุ่น และอาจหมายถึง รวมถึงแบรนด์อื่นด้วยที่มีม้าเหล็กคลาสสิกสไตล์อยู่บนลายของการผลิตนะก็มันก็ต้องมีการพัฒนากันตามยุคตามสมัยนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนรวมทั้ง Royal Enfield ก็มีการพัฒนามาตลอดนะครับแต่ละยุคแต่ละสมัย อย่างไรก็ตามสำหรับรถในสไตล์คลาสสิกเนี่ยก็คงจะไม่เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบรถสไตล์อื่นเพราะคนที่ไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบในขณะที่คนชอบยังไงก็ชอบนะนี่ผมหมายถึงรูปแบบของรถแต่ละรุ่นแต่ละคันนะครับไม่ได้หมายถึงว่ารุ่นไหนดีกว่าหรือไม่ดีกว่าอย่างไร แต่ถ้าคุณชอบแนวนี้ทรงนี้ก็ได้เลยนะส่วนจะแบรนด์ไหนแปะโลโก้ยี่ห้อใดนั้นเป็นเรื่องของแต่ละคนเป็นความพึงใจของแต่ละคนใช่ไหมล่ะครับ อย่างไรก็ตามคลิปนี้จะเป็นการเปิดแคตตาล็อกของแบรนด์ที่ชื่อ Royal Enfield อย่างที่เกริ่นไว้นะครับ ความจริงชื่อ Continental จี ที เกิดมาหลายปีแล้วนะ และคงมีการอัปเกรดพัฒนามาต่อตลอดระยะเวลาอย่างที่บอกไว้ ล่าสุดคือเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ซึ่งเหมือนว่ามีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะนะในร่างเงาของ racer คาเฟ่สไตล์ผสมความคลาสสิกเรโทรสีสันหลากหลายนะครับ และยังแยกเป็นหลากหลายเวอร์ชันอีกทั้งยังมีรุ่นที่เป็น Limited Edition ที่ฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของแบรนด์นี้เมื่อปี สองพั พันยี่สิบสอง นะผมเห็นแล้วชอบมันนะไม่ใช่ไม่ชอบนะหลายคนถามว่าชอบหลายคนอาจจะถามว่าชอบแล้วทำไมไม่ซื้อล่ะตอบยังไม่อายผมไม่มีกระตังกันดิครับผมผมว่าในราคาของรุ่น
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอด
Continental หกร้อยห้าสิบ ผมว่าเป็นเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่มีราคาสมเหตุสมผลนะกับ บล็อกความจุ หกร้อยห้าสิบ ซี สองสูบนะ Continental จี ที หกห้าศูนย์ นั้นความจริงแล้วเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนี้ยังถูกติดตั้งอยู่ใน Interceptor ไอ เอ็น ที หกห้าศูนย์ รุ่นนี้ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับด้วยที่ว่า Interceptor เป็นรถในสไตล์ในสไตล์ของ Sport Roadster ซึ่งรูปแบบและสไตล์ของรถก็มีความแตกต่างแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะเครื่องยนต์บล็อกนี้ความจุ หกร้อยสี่สิบแปด ซีซี สี่ จังหวะนะครับสองสูบ Parallel Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศน้ำมันรุ่นใหม่มาพร้อมเพลาข้อเหวี่ยง สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะสุดยอดนะผมว่าแกนข้อเหวี่ยง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเนี่ยจะให้แรงบิดที่รวดเร็วนะทำให้เครื่องยนต์มีความสนุกสนานในการใช้งานและซุ้มเสียงก็ฟังลื่นรูหูด้วยแหละดีดม้าออกมาได้ สี่สิบเจ็ด แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบ รอบต่อนาทีและแรงบิด สามสิบแปด ปอนด์ฟุตแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีพร้อมระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงของ Bosch นะครับผมว่าแทบจะไม่ต้อง มองถึงแรงบิดอะไรมากกับ เพลาข้อเหวี่ยง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา มันพร้อมที่จะให้คุณกระแทกปลายคันเร่งไปได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับผมนี่คือส่วนที่เป็นจุดเด่นนะสำหรับเพลาข้อเหวี่ยง สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับและเสียงเครื่องยนต์ก็เพราะนะภายนอกนั้นภายนอกของรถนั้นก็ดูย้อนยุคสไตล์มอเตอร์ไซค์คลาสสิกส่วนใหญ่นะแต่ภายในนั้นมีการอัปเดตที่ทันสมัยมากมายเช่นแขนโยกวาล์วที่ใช้ลูกกลิ้งที่ด้านแคมนะและวาล์วปรับสกรูน็อตล็อกที่ด้านวาล์วเพื่อลดแรงเสียดทานและง่ายต่อการบำรุงรักษานั่นเองครับแล้วก็ตัวคลัตช์ก็มีแบบ slipper clutch และก็คลัตช์ขับเคลื่อนพร้อมชุดเกียร์หลักนะครับตัวเฟรมทรงเปรนะครับเป็นเหล็กแบบท่อคู่ซึ่งเฟรมทรงนี้ผลิตโดย Harris Performance ผู้ผลิตแชสซีชื่อชื่อดังซึ่งปัจจุบันเป็นของ Royal Enfield ตั้งอยู่ที่อังกฤษนะครับเป็นตัวเฟรมนี้ก็ออกแบบโดย Harris Harris Performance นะครับผมการอัปเดตสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีสีสันใหม่เพิ่มเข้ามานะพร้อมด้วยเครื่องยนต์และล้อสีดำสนิทไฟหน้า แอล อี ดี ล้ออัลลอยหล่ออลูมิเนียมยางแบบไม่มียางในสำหรับรุ่น Apex Grey และก็ Slipstream Blue นะครับสวิตช์เกียร์ที่แฮนด์บาร์อลูมิเนียมใหม่เบาะนั่งใหม่คันเบรกและก็คลัตช์หน้าปรับตั้งและยางแบบยางชีทใหม่ด้วยนะครับแม้ว่าจะย้ายฐานไปที่อินเดียแต่ถ้าว่าการออกแบบเทคโนโลยีต่างๆนั้นได้รับการพัฒนาส่วนใหญ่ในอังกฤษทั้งหมดที่ Royal Enfield Technology Center นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์โครงสร้าง frame body รวมทั้งระบบเกียร์โดยร่วมมือกับทีมวิศวกรรมการออกแบบเมืองเจนไนจากประเทศอินเดียแพลตฟอร์มทั้งหมดรวมถึงเครื่องยนต์และก็แซดซีได้ผ่านการทดสอบและรับรองที่เข้มงวดในระหว่างโครงการพัฒนาที่สนามทดสอบระดับโลกรวมกับทาง Royal Enfield ก็มีก็ใช้นักแข่งระดับมืออาชีพไปร่วมทดสอบนะครับผมนอกจากนี้ยังผ่านการทดสอบในห้องปฏิบัติการและบนนอกจากนี้ยังผ่านการทดสอบในห้องปฏิบัติการรวมถึงการทดสอบบนสนามแข่งและถนนสาธารณะทั่วไปด้วยนะครับก็หลายหมื่นโลนะครับกว่าจะรถกว่าจะออกมาขายได้แต่ละรุ่นนะส่วนประกอบของตัวถังแต่ละชิ้นนั้นใช้ เทคโนโลยี ซี เอ อี นะครับที่ทันสมัยและก็ระบบแคทออกแบบนะครับถูกนำมาใช้ระหว่างการพัฒนาตัวถังและก็มีการบันทึกวิเคราะห์ข้อมูลอย่างครอบคลุมกระปุกเกียร์ได้รับการทดสอบอย่างครอบคลุมเรียกว่าทำให้ได้ความรู้สึกในการเปลี่ยนเกียร์ที่เหมาะสมที่สุดการทำงานที่เชื่อถือได้การเลือกเกียร์ที่เงียบและก็ระยะห่างของอัตราส่วนที่สมบูรณ์แบบและก็ได้รับการทดสอบในสภาพการขับขี่ในโลกแห่งความเป็นจริงมาอย่างโชกโชนนะครับกว่าจะออกมาขายได้นะก็โอ้โหผมถึงบอกว่าเรื่องความแข็งแกร่งแบรนด์ Royal Enfield มันมีมานานแล้วนะครับเรื่องคุณภาพเรื่องประสิทธิภาพนะครับของตัวรถนี่ก็เป็นการเปิดข้อมูลเล็กๆน้อยๆข้อมูลที่ผมได้เปิดแคตตาล็อกดูและค้นข้อมูลมาลงประกอบสำหรับท่านที่ชื่นชอบในรูปแบบและจิตวิญญาณความเป็นแบรนด์ Royal Enfield ของท่านแล้วก็และชื่นชอบในรูปแบบของรถที่ดูมีดูดีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแฮนด์หมอบนิดๆเบาะเดี่ยวสไตล์ตูดมดและมีการหลอมรวมที่อบอวลไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่กับราคา สองแสน กลางๆถือว่ามีความคุ้มค่าอีกรุ่นหนึ่งนะสำหรับรุ่นนี้ผมก็บอกให้น้องที่เข้ามาถามมาคุยกับผมผมก็บอกให้มันถือว่ามีความคุ้มค่านะชื่นชอบจริงๆนะชื่นชอบรถสไตล์นี้และคุณก็ยังจะได้ความคลาสสิกที่แตกต่างมีกลิ่นอายของความดิบคลุกเคล้าอยู่บนเรือนร่างนะครับเป็นความดิบสไตล์อังกฤษนะครับยุคดั้งเดิมเลยก็ได้เอ๊ะว่าแต่ว่าอาจจะลำบากนิดนะสำหรับเบาะที่เป็นเดี่ยวตูดมดนะคุณเองคงต้องตกลงกับหวานใจของคุณดีๆและกันว่าจะเอาไงหรือว่าเพราะมันเป็นเบาะเดี่ยวไงไปไหนคงจะซ้อนท้ายกันลำบากหน่อยหรือว่าทาง Royal Enfield มี option เบาะนั่งคู่ให้ด้วยหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะต้องไปถามทาง Royal Enfield ดูนะครับแต่ถ้าไม่มีปัญหาอันใดอยู่ที่การตัดสินใจคุณเองเพราะมีความชื่นชอบและเชื่อมั่นในแบรนด์ก็ลองไปจับไปขอลองขี่ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของค่ายค่ายนี้เขาคงมีให้ทดสอบอยู่แล้วให้ลองขี่อยู่แล้วแต่ผมเห็นเมื่องานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเห็นมีจัดโปรนะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีโปรอยู่หรือเปล่าผมก็บอกให้น้องเข้าไปอย่างนี้กับราคา สองแสน กว่าเนี่ยผมว่า สองแสน กลางๆเนี่ยผมว่ามันมีความคุ้มค่ากับตัวรถกับความเป็นแบรนด์ของ Royal Enfield นะครับแม้ว่าทุกวันนี้จะไปย้ายฐานไปอยู่อินเดียก็ตามทีแต่ความแข็งแกร่งแบบอังกฤษเนี่ยมันยังคงมีอยู่นะครับนี่คือ Royal Enfield นะครับ Continental จี ที หกห้าศูนย์ เป็นรถสไตล์คาเฟ่เรเซอร์อีกรุ่นหนึ่งที่ผมเองโดยความส่วนตัวของผมเองผมว่ามันก็มีความคุ้มค่ากับบล็อกเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ ซี ซี สองสูบแม้ว่าจะเป็น Single Overhead Camshaft ก็ตามทีนะครับแต่เทคโนโลยีของของ อ่า Royal Enfield ก็ยังมีให้มากมายมันมีมันมันมีกลิ่นอายของความเป็นรถคลาสสิกสไตล์อยู่นะโดยเฉพาะเบาะตูดมดที่ผมว่ามันมีความเท่อยู่ในตัวรถเองนะสำหรับคนที่ชอบสไตล์คลาสสิกโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เปิดแคตตาล็อกกันพอหอมปากพอหอมปากหอมคอเท่านี้เนาะพอดีน้องเขามาถามผมก็เลยเก็บมาเล่าสู่กันฟังนะครับเปิดแคตตาล็อกดูมาเล่าสู่กันฟังใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ใช้เป็นยังไงก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับใครที่ชอบรถสไตล์คลาสสิกแบบไหนอะไรอย่างไรก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังหรือใครใช้รุ่นไหนอยู่นะครับคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับจะได้เป็นข้อมูลเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับอาจจะหาข้อมูลอยู่นะครับผมคาเฟ่เรเซอร์แถมตูดมดด้วยนะครับเบาะตูดมดนะครับแบบนี้เขาเรียกเบาะตูดมดนะครับไม่รู้ว่าใครไปเรียกเป็นคนแรกไม่รู้ในบ้านในเมืองเราเนี่ยโอเคนะครับถ้าชอบเรื่องราวสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจผมด้วยนะครับให้กำลังใจช่องโมโตไบค์ช่องเล็กๆเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับทั้งรถเก่ารถใหม่รถใหญ่รถเล็กนะครับเทคโนโลยีต่างๆผมก็จะนำมาเล่าสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับผมเองไม่ใช่กูรูไม่ใช่ผู้รู้อะไรมากมายอาศัยว่าผมเองชอบค้นคว้านะครับมีอะไร ที่ผมค้นคว้าผมเจอมาแล้วผมรู้เรื่องเองรู้เรื่องเองมันก็เก็บไว้แค่นั้นสมัยเก่าก่อนผมยังได้เขียนลงนิตยสารเขียนลงอะไรนะครับสมัยนี้ก็เขียนมั่งไงนะแต่พอมาทำช่องนี้ก็เลยเก็บมาเล่าสู่กันฟังนะครับมันอาจจะมีประโยชน์มั่งไม่มีประโยชน์มั่งมีสาระบ้างมากบ้างน้อยบ้างนะครับมีอะไรขาดตกบกพร่องก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์รวมทั้งด้านที่ให้กำลังใจผมในหลายช่องทางนะครับทั้งคอมเมนต์ นะครับทั้งทักทายกันมานะครับด้วยบริจาคก็ยังมีหลายท่านก็บริจาคกันมาก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเป็นเพียงช่องเล็กๆนะครับแล้วก็เป็นคนตัวเล็กๆที่ มีใจชื่นชอบรถสองล้อเครื่องหรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์เช่นเดียวกับทุกท่านนะครับเราทั้งผองต่างมีจิตวิญญาณเดียวกันนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับขับขี่รถเครื่องของท่านไปแห่งหนตำบลใดไม่ว่ารถใหญ่รถเล็กก็ขอให้มีความปลอดภัยและมีความสุขกับรถของท่านเด้อครับผมเด้อสวัสดีครับผม